ครับ สวัสดียามเที่ยงครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาไปตรวจงานนะครับ บ้านหลังนี้เป็นบ้านทรงโมเดิร์นนะครับ อยู่อำเภอขุนหาญครับ บ้านดู่ นี่ครับ มาเบิ่งช่างครับ เพิ่นกำลังต้มหยังในหม้อเพิ่นนี่ครับ โอ้ เพิ่นกำลังต้มข่าสิงไคครับ เฮ็ดเครื่องปรุงครับ ต้มเครื่องสมุนไพร นี่ โอ้ ในถังเพิ่นนี่เป็นปลาข่อครับ สงสัยสิได้กินต้มปลาข่อนำช่างล่ะครับมื้อนี้ <laughs> เอ้า นี่เพิ่นกำลังหั่นสิงไคอีก เอ้า สิตำเมี่ยงแท้ๆ นี่ครับ นี่ โอ้ น้ำลายไหลนะครับ นี่ปลาแดกพร้อม คึดอยากอยู่พอดีครับ เว้าแล้วก็น้ำลายไหล เอ้า เบิ่งเพิ่นตำครับ นี่ ตำ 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 ตำไป เพิ่นนี่ก็ บัดนี้เอาก็เอาปลาก็ใส่หม้อครับ นี่ ใส่ลงไป หม้อกำลังเดือดๆ ครับ ดังฟืนนะครับ แบบกินข้าวป่าเลยครับ บรรยากาศแบบกินข้าวป่าเลย นี่ นี่ เบิ่งหม้อเต็มหม้อเลยครับ ปิดฝา นี่ครับ เฮามานั่งถ่าปลาสุกครับ นั่งเบิ่งหม้อไปซะก่อน ได้เวลาแล้วครับ นี่ เฮามาลองซิมเบิ่งครับ รสชาติ ช่างว่าแซ่บว่าซั่น ช่างว่าสุดยอดเลย นี่ ใส่ผักครับบัดนี้ เพิ่มความหอมครับ รสชาตินะครับ ได้ที่แล้วครับ นี่ เพิ่นยกหม้อลงครับ แล้วหลังจากนั้นเฮามาเบิ่งบรรยากาศการกินข้าวเที่ยงของช่างเพิ่นเลยครับ บรรยากาศเป็นตาแซ่บแฮงนะครับ นี่เพิ่นตักแล้วครับ ตักหัวก่อนครับ ถ้าได้กินหัวปลานี่สุดยอดเลยเด้อนี่ครับ ถือว่าแซ่บทีเด็ดเลยครับ สุดยอดอีหลี ข้าวเที่ยงมื้อนี้ครับ มากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อครับ นี่ครับ เพิ่นตำเมี่ยงแล้ว เพิ่นเอาเมี่ยงมาให้พอดีครับ เดี๋ยวผมสิขออนุญาตกินเมี่ยงเลยครับ เพราะผมกินข้าวฮองท้องมาแน่แล้วครับ <laughs> นี่เพิ่นกำลังเทน้ำ โอ้ย เป็นตาแซ่บแฮงครับ แต่ว่าผมก็กินเบิ่งนำเพิ่นนี่ครับ แซ่บอีหลีครับ นี่ครับ บรรยากาศคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ